จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังศาลา 15 วัดเทพศิรินทราวาสในการพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมศพนายสหัส พุกมานซึ่งถึงแก่อนิจกรรมด้วยอาการสงบเมื่อวันที่ 19 มีนาคม 2567 สิริอายุได้ 95 ปี นายสหัส พุกมานเกิดเมื่อวันที่ 26 กันยายน 2471 เป็นบุตรของพระยาดุรุพันธ์พิทักษ์กับคุณหญิงละมุนสำเร็จชั้นมัธยมศึกษาจากวชิราวุธวิทยาลัยโดยเริ่มรับราชการเมื่อวันที่ 1 สิงหาคม 2491 ในตำแหน่งพนักงานจัตวาชาวแผนกชาวที่กองมหาดเล็กระหว่างรับราชการได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ไปศึกษาต่อวิชาการโรงแรมณประเทศสวิตเซอร์แลนด์ เมื่อสำเร็จการศึกษาได้กลับมาปฏิบัติหน้าที่ตามเสด็จพระราชดำเนินพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในการเสด็จพระราชดำเนินเยือนประเทศในทวีปต่างๆเช่นทวีปเอเชียทวีปอเมริกาและทวีปยุโรปโดยมีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานเรื่อยมาและได้ดำรงตำแหน่งต่างๆอาทิกรมวังผู้ใหญ่ผู้อำนวยการกองวังผู้อำนวยการกองธุรการที่ประทับผู้ช่วยเลขาธิการพระราชวังและที่ปรึกษาสำนักพระราชวังนักบริหารราชการบริหารส่วนกลางสำนักพระราชวังจนเกษียณอายุราชการ